เราจะสนับสนุนลูกให้ลูก เก่งกีฬาได้อย่างไร ให้ลูกตัวเองเป็นแชมป์ได้อย่างไร อันนี้คือการตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบในการที่เป็นไปได้และสร้างสรรค์ และเราก็จะได้แนวทางในการสนับสนุนลูกนักกีฬาของเรา อันแรกเลย ข้อแรกเลยว่าถ้าคุณจะสนับสนุนลูกเล่นกีฬาคือ คุณต้องรู้ธรรมชาติของลูกตัวเองว่าลูกตัวเองเนี่ย เก่งอะไร ชอบกีฬาประเภทไหน อย่ายัดเยียดความต้องการ ในการเล่นกีฬาที่ตัวเองไม่ได้เล่นตั้งแต่เด็กมาให้กับลูกของตัวเอง ถ้าอย่างนั้นลูกเราจะไม่สามารถเล่นกีฬาอย่างมีความสุขได้ อันที่สองคือสร้างทักษะให้กับลูกกีฬา ทักษะอะไร ทักษะในการที่คิดเป็นทำเป็นก็คือกล้าลงมือทำคิดให้เป็นระบบ คิดที่มันสร้างสรรค์ด้วยตัวเอง เพราะอะไร เพราะเวลาโตขึ้นมาเขาจะสามารถ มีทักษะในการใช้ชีวิตในสังคม พึ่งพาตัวเองได้ อันนี้สำคัญมาก โดยใช้กีฬาที่เล่นตรงนี้ ฟูมฟักให้เขาเติบโตให้มีทักษะ สังคมที่ดีได้ อันที่3คือเขาจะต้องมีความคิดแบบแชมป์ เมื่อเขาคิดแบบแชมป์ เขาก็จะหาวิธีการในการฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจแบบแชมป์ เมื่ออยากเป็นแชมป์คิดแบบแชมป์และเขาก็จะเป็นแชมป์ในด้านของกีฬาตามเป้าหมายที่เขาอยากจะเป็นที่เขาเลือกเล่นและเขาจะสำเร็จบนเส้นทางการเป็นนักกีฬา ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sport Expert แล้วพบกันค่ะ